นั่นไง <laughs> ทุกคนท่านผู้ชมรังแตน แตนว่าร้ายนะคะยังพ่ายมดแดงค่ะ มดแดงยึดรังไปเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนดูรังแตนรังนั้นสิ ที่ป้าแมงเคยเจอและต้องรีบวิ่งหนีเพราะแม่มันเต็มเลย มาดูสิวันนี้ดูสิ แตนที่ว่าร้ายยังพ่ายพลัง สามัคคีของมดแดง ตอนนี้มดแดงนะคะเห็นไหม ยึดรัง รุดยังแตนแล้วค่ะทุกคน สงสัยมดแดงเขาจะไป กิน ลูกของแตนที่อยู่ในรังนะคะ ลูกอ่อนหรือเปล่าดูสิเต็มเลยแล้วแม่แตนเต็มเต็ม เป็นฝูงเต็มอยู่ตอนนั้นอ่ะวันนั้นที่ป้าแมงลงคลิปอ่ะ ตอนนี้ไม่มีแล้ว โดนมดแดงยึดรังเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนดูสิ วันนี้ป้าแมงมาดูว่ามันจะขนาดไหน จะเอาแตนรังแตนออกอย่างไรแล้วป้าแมงก็จะ ตัดกิ่งชะอมเนี่ยตัดแต่งกิ่งชะอมอย่างไรว่างั้น มาดูตอนนี้เจอมดแดงนะคะทุกคนดูมดแดงยึดรังไปเรียบร้อยแล้วค่ะแตน ป้าแมงก็คงจะค่อยๆทยอย ตัดแต่งกิ่งชะอมได้แล้วค่ะ <laughs> มดแดงยึดรัง ดูสิทุกคนดู รังแตนไม่ใช่น้อยๆไม่ใช่เล็กๆนะคะเห็นไหม รังแตนเบ้อเร่อเลยอ่ะ ตอนนี้ทิ้งรังไปเรียบร้อยแล้วโดนมดแดงยึดค่ะทุกคน ดูชะอมกอนี้ของป้าแมงนะคะ ป้าแมงดูให้ดู ว่ามันกอใหญ่ขนาดไหน ช่วงฝนตกพายุเข้าป้าแมงไม่ได้ตัดแต่งเขานะคะ เห็นไหมคะ ต่อมาตัดแต่งก็เจอ รังแตนแต่ตอนนี้ดูรังแตนโดนมดแดงยึดรัง ป้าแมงก็คงจะได้ทยอยแล้วค่ะทุกคน ทยอยตัดแต่งกิ่ง โอเคค่ะคลิปนี้ <laughs> ก็มารีวิวนะคะสั้นๆค่ะ รีวิว มดแดงยึดรังแตนไปเรียบร้อยแล้วค่ะ แตนที่ว่าร้าย ยังพ่ายมดแดงนะคะ พลังสามัคคีค่ะ โอเคนะคะ ป้าแมงก็ขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าแมงด้วยนะคะ เพื่อที่จะ นำเสนอคลิปต่อๆไปค่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ